ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับบทความที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ซึ่งสีจิ้นผิง กับคนไทยที่ขายชาติและรักประเทศจีนและเพื่อนข้างบ้านของไทยอาจจะไม่ชอบกับบทความนี้ก็เป็นได้มีการคาดการณ์ว่าภายในปีนี้กองทัพไทยจะได้เครื่องยิงปืนใหญ่อัตราจร M777A1 จากสหรัฐอเมริกาถึง12ชุดและว่ากันว่าในสงครามยูเครนกับรัเสเซียปืนใหญ่ M777A1 ของสงหรัฐอเมริกา ได้ส่งไปให้ยูเครนใช้แค่เพียง6ชุดเท่านั้นและมันก็สามารถทำให้กองทัพรัเสเซียเละเป็นโจกเลยทีเดียวมันสามารถทำลายรถถังยานหุ้มเกราะรวมกันได้มากถึงกว่า1,200คันเลยทีเดียวจากลูกกระสุนที่สหรัฐมอบให้ยูเครน3,000ลูกและยังได้สังหารทหารรับจ้างกลุ่มแวกเนอร์ให้ละลายไปแทบหมดกองพันจนกลุ่มแวกเนอร์ต้องเสริมกำลังเข้ามาใหม่อย่างเร่งด่วน นี่คือความแม่นยำของปืนใหญ่ M777A1 ที่ยิงด้วยวิธีโค้งและเข้าเป้าแบบร้อยเปอร์เซคาดว่าถ้ากองทัพไทยนำมาใช้กับกองทัพขเขมรกับกองทัพลาวแค่เพียง4ี่ชุดก็จะสามารถละลายกองทัพทั้งสองประเทศนี้แบบไม่เหลือซากการคิดการใหญ่ของนักวิชาการลาวและผู้นำของกองทัพลาวกับผู้นำกองทัพขเขมรและชี้เป้า เอาเขตพื้นที่ของแผ่นดินสยามมาแบ่งกันหากได้รับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ได้จากจีนที่คาดว่าจะยิงจากฐานที่ตั้งในทะเลที่ขเขมรที่ดาวเทียมสหรัฐอเมริกาตรวจเจอมีเป้าหมายยิงมาลงที่กรุงเทพและภาคตะวันออกของไทยมันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากหากจะยึดเอาแผ่นดินสยามจากอาวุธของมหาอำนาจอย่างจีนแต่ในความเป็นจริงแล้วปัจจุบันกองทัพไทย ได้ร่วมกับกองทัพเกาหลีใต้ได้มีการทดสอบการส่งดาวเทียมตรวจหาฐานที่ตั้งขีปนาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศจํานวนหลายดวงและมีดโดรนตรวจหาที่ตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้สำเร็จแล้วแถมมีดโดรนขนาดใหญ่ที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ที่สามารถบินได้ยาวนานติดต่อกันได้ถึง30ชั่วโมงเลยทีเดียว พร้อมกับติดตั้งขีปนาวุธอนุภาพทำลายล้างสูงพร้อมยิงได้ทันทีอีกสองลูกรวมไปถึงฝูงบินขับไล่จำนวนหลายลำรวมไปถึงโดรนทำลายเรือรบในเขตน้ำตื้นอย่างอ่าวไทยที่ติดกับฐานทัพเขมรที่พร้อมจะจมเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลางได้ทั้งหมดเพราะเชื่อว่าเรือดำน้ำของจีนและเรือรบของจีนจะไม่สามารถวิ่งผ่านเข้ามาสู่น่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก ลงมาในเขตหน้าน้ำของอินโดจีนได้เพราะที่นั่นมีทั้งฐานทัพเรือจากสหรัฐอเมริกาอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามรอป้องกันอยู่และรายล้อมถูกปิดด้วยเรือรบของชาติพันธมิตรทุกด้านด้วยภูมิศาสตร์ทางประเทศที่แผ่นดินสยามได้มาจึงมีความปลอดภัยต่อการรุกกรานของชาติมหาอำนาจอย่างยิ่งเพราะทั้งสหรัฐอเมริกายุโรปและจีน ไม่สามารถที่จะส่งเรือรบของตนเองเข้ามาสู่หน้านน้ำของประเทศไทยได้ทั้งสองทางเพราะจะต้องผ่านการป้องกันน้านน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดทุกด้านมีสิ่งเดียวที่ขเขมรกับลาวมานั่งฝันหวานเอาว่าพี่ใหญ่อย่างจีนจะส่งอาวุธมาช่วยลาวกับขเขมรเพื่อยึดประเทศไทยได้ก็ต้องรอให้จีนต่อเรือรบขึ้นมาในประเทศขเขมรเท่านั้นเพราะต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากกว่าจะสำเร็จได้สักลำ และการตั้งฐานยิงขีปนาวุธในเขตทะเลข,ของเขมรก็เป็นพื้นที่ที่โล่งแจง้งและตั้งระบบป้องกันการถูกทำลายได้ยากมากๆหากพี่ใหญ่อย่างจีนส่งฝูงบินมารบกับไทยก็เชื่อมั่นได้ว่าจีนก็คงจะไม่กล้าที่จะทำแบบนั้นเพราะจะเป็นการประกาศสงครามกับชาติที่ปกครองในระบบประชาธิปไตยทั้งหมดในทั่วโลกแต่ถ้าหากจีนคิดจะส่งเครื่องบินรบมาให้ทหารเขมรขับเอง ก็เชื่อมั่นว่าทหารขเขมรน,นั้นคงจะพาเครื่องบินรบของจีนบินตกเหวกันระนาวและทำให้จีนต้องสูญเสียเครื่องบินรบไปแบบฟรีๆหลายลำและไม่คุ้มค่าเลยการปิดปากเงียบของผู้นำลาวและวางท่าทีเฉยเมยต่อคำพูดของนายสายสมรชัยยศรประธานมวยลาวที่ออกมาเข้าข้างมวยขเขมรกับการส่งสัญ,ญญาณให้นักวิชาการลาว ออกมาพูดถึงการต้องการพื้นที่ของสยามกลับไปเป็นของลราในช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกับที่ผู้นำเขมรเริ่มเล่นเกมเคลมวัฒนธรรมไทยและฮุนเซนก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในใจว่าหากยึดแผ่นดินสยามได้ก็มีข้ออ้างได้ว่าแผ่นดินสยามและวัฒนธรรมต่างๆนั้นล้วนแล้วเกิดมาจากอารยธรรมของเขมรทั้งสิ้นและคนคเขมรก็ต้องการยึดทั้งหมดกลับคืนมาให้กับประเทศเขมร ในขณะที่ผู้นำลาวก็ฝันหวานไปว่าอรารยธรรมและพื้นที่ทางภาคอีสานของสยามทั้งหมดก็ล้วนเคยเป็นประเทศลาวมาก่อนและอาจจะถึงเวลาที่ลาวจะยึดทั้งหมดกลับคืนมาเป็นพื้นที่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ลาวมันจึงกลายเป็นสาเหตุที่สำคัญที่มีนัยยะและน่าสงสัยอย่างยิ่งว่าเหตุใดประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศจึงหานกล้าได้ขนาดนี้ และใช้กีฬากุลคแมอุปโลกโลกขึ้นมาในช่วงเวลานี้และไม่ได้สนใจเคารพกฎกติกาสากลของใครหน้าไหนทั้งสิน้นซีเกมยังไม่เริ่มขึ้นเมนก็เริ่มเกมก่อกวนด้วยการเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาพื้นบ้านอันอับยศและห่วยแตกที่สุดจากไทยในราคาที่แพงแสนแพงนี่จึงมองว่าผู้นำขเขมนกำลังเล่นเกมอะไรกับแผ่นดินสยามกับกีฬาที่ห่วย ที่อาเซียนมองกันว่าเป็นกีฬาที่ต่ำสามที่สุดตั้งแต่มีการจัดการซีเกมขึ้นมาเลยด้วยซ้าและตามด้วยประธานมวยลาวที่กล้าแสดงความโง่ของตัวเองออกมาว่าโบกตอคือต้นแบบของมวยไทยทั้งๆที่โบกตอเป็นเพียงการละเล่นกีฬาการออกกำลังกายเท่านั้นที่ยูเนสโกเขาบันทึกเอาไว้และมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับกุนคแมกีฬาที่ทั่วโลกไม่เคยรู้จักแต่ฮุนเซน กับกล้าบังอาจเอากฎกติกามวยไทยของอีฟมามาใช้แบบหน้าตาเฉยนี่คือเจตนาและเป้าหมายที่แท้จริงที่ขเขมรกับลาวต้องการให้ไทยสร้างความขัดแย้งขึ้นมากับกลุ่มประเทศอาเซียนและก่อนหน้านั้นไม่นานทหารขเขมรได้ใช้ปืนไล่ยิงคนไทยให้ออกจากพื้นที่ของคนไทยในเขตพื้นที่ติดต่อกันและการกระทำอย่างจงใจและดูเหมือนจะมีใบสั่งมาจากเบื้องบนของ,ของขเขมรด้วย การพยายามทำลายซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวของไทยและการออกมาโจมตีการท่องเที่ยวของไทยและแนวโน้มที่ไม่ให้คนจีนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของจีนและใช้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลให้คนจีนบางส่วนมาท่องเที่ยวลาวกับเขมรเพื่อสร้างภาพเท่านั้นเราจึงได้ภาพคนจีนบางกลุ่มที่เดินทางมาท่องเที่ยวลาวกับเขมรด้วยใบหน้าที่โอมทุกทั้งเดินตากแดดและไม่มีสถานที่ไหนเลยที่น่าอภิรมใจ มันจึงเทียบกันไม่ได้เลยกับคนจีนกลุ่มใหญ่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยกันอย่างมีความสุขภาพสถานทูตจีนเอาคนจีนมาแต่งชุดไทยเพื่อเตรียมโปรโมตรประเพณีสงกรานต์ของเขเมรและช่วยเขเมรเครมวัฒนธรรมของไทยและพี่ใหญ่อย่างจีนก็เตรียมลงนามรับรองว่าประเพณีสงกรานต์นั้นมีแหล่งกําเนิดมาจากอารยธรรมของเขเมรโบราณจากหลักฐานหินแกะสลักของปราสาทหินที่เก่าแก่โบราณ ทุกอย่างล้วนถูกวางแผนเอาไว้ทั้งหมดจากการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองของไทยที่รัฐบาลไทยอยู่ในช่วงความอ่อนแออย่างมากและคาดการเอาไว้ว่ารัฐบาลชุดใหม่ของไทยนั้นจะตัดงบกลาโหมทางทหารลงและลดบทบาทของกองทัพให้อ่อนแอลงโดยมุ่งเน้นในเรื่องการค้ามากกว่าจะคิดปกป้องแผ่นดินไทยทางด้านทหารแต่เดชบุญความผิดพลาดมันดันมาเกิดขึ้น รัฐบาลไทยอยู่ในช่วงที่อ่อนแอมากก็จริงแต่ความสามาคัคคีเลือดรักชาติไทยกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าตกใจหลายคนเริ่มมองเห็นภัยร้ายจากจีนและประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศที่อยู่ติดกับเรามานานรวมไปถึงในหลายประเทศในอาเซียนก็เริ่มที่จะมองเห็นพฤติกรรมที่แปลกมากและมีพิรุษของลาวกับเขมรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและนั่นมันทำให้หลายประเทศในอาเซียน ต้องรีบเตรียมตัวกับการวางแผนยุทธศาสตร์ทางการทหารให้เข้มข้นยิ่งขึ้นและหลายประเทศเริ่มเชื่อว่าจีนต้องมาสร้างฐานทัพในประเทศเขเมรกับลาวอย่างแน่นอนเพื่อขยายอำนาจทางทหารลงมาสู่ภูมิภาคอาเซียนแบบเต็มตัวนอกจากพลังอำนาจอาวุธทางทหารแล้วแต่พลังอำนาจของโลกโซเชียลก็มีพลังอำนาจมากกว่าอาวุธทางการทหารเสียอีกในยุคป,ปัจจุบัน ภาพสื่อข่าวที่ส่งต่อกันของกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเข้ายึดพื้นที่กรุงเทพมหานครย่านการค้าที่สำคัญของคนไทยรวมไปถึงการขยายอิทธิพลไปทางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้และภาคอีสานในอนาคตโดยที่มีคนไทยขายชาติและนิยมจีนให้ความร่วมมือด้วยภาพการปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยของจีน รวมไปถึงการเข้ายึดครองพื้นที่ทำกินของคนไทยคนลาวและคนขเขมรเพิ่มมากขึ้นภาพธุรกิจจีนสีเทาที่มีอิทธิพลและปัวพันกับอดีตนายพลของไทยทั้งตำรวจทหารนักการเมืองที่โกงกินชาติและสามารถซื้ออำนาจต่างๆในประเทศไทยได้อย่างง่ายดายเริ่มเป็นที่หวาดกลัวและสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วอาเซียนนี่คือแผนการเข้ายึดพื้นที่ในยุคสมัยใหม่ของมหาอำนาจ ที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ที่ประเทศไทยจะต้องเตรียมตัวรับมือกันให้ดีเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะคงให้สถาบันทหารที่ยึดมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินไทยของเราเอาไว้นี่คือสิ่งที่นักการเมืองทุกพักควรตระหนักรู้ความจริงเอาไว้ไม่ใช่แค่ปากพูดและไปจินตนาการเอาเองว่าสถาบันทหารคือภัยร้ายของชาติของครอบครัวและตระกูลของตนเอง นักการเมืองพวกนี้ล้วนเป็นผู้แต่งตั้งและสอนทหารพวกนี้ให้ขึ้นมาเป็นทหารธุรกิจการเมืองด้วยตนเองทั้งสิน้นเมื่อถูกเขาหักหลังหรือทำให้พรรคการเมืองและครอบครัวของตนเองนั้นเดือดร้อนก็ไปหาเหตุไปโทษสถาบันทหารและผ่านไปโทษสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเอาสถาบันทหารมาปกป้องแต่สถาบันพระมหากษัตริย์และทหารก็มีแต่จะช่วยเหลือพวกกันเองทั้งสิน้น แนวคิดที่ต่ำตื้นแบบนี้เพราะมองกระจกเพียงด้านเดียวของตนเองเท่านั้นบทเรียนจากประเทศสีลังกาที่สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินลงก็เป็นเพราะการเมืองการปกครองและผูกขาดมาจากโพลเรือนและคนในตระกูลเดียวกันทั้งสิน้นลดอำนาจทางทหารลงเดินเกมค้าขายที่ผิดพลาดทำให้ประเทศนั้นพังพินาศทั้งแผ่นดินผู้นำจะเป็นใครก็ตามในแผ่นดินสยามผู้นำท่านนั้น จะต้องรักแผ่นดินและประชาชนของตนเองมาเป็นอันดับหนึ่งและต้องสร้างกองทัพไทยให้เก่งกาจให้เกรียงไกรและไม่ส่งเสริมให้ทหารมาเป็นนักธุรกิจทหารทางการเมืองการปกครองต้องเป็นทหารมืออาชีพซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและต้องคงอนุรักษ์รักษาสืบทอดวัฒนธรรมของชาติศาสนาเป็นวาระสำคัญของแผ่นดินที่สำคัญที่สุดก็คือการดำรงอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติที่เป็นการป้องกันการขึ้นมามีอำนาจเหนือประชาชนของผู้นำเผด็จการทางการปกครองแบบระบอบคอมมิวนิสต์ในปัจจุบันนั่นเองขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานารุนาศ